สวัสดีค่ะ ชื่อธิติรัตน์เพชรแก้วนะคะ บ้านขนมเปี๊ยะไหมแพรยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ ร้านขนมเปี๊ยะของเรานะคะ จะมีขนมเปี๊ยะอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือจะมีเปี๊ยะโบราณ เปี๊ยะสดไข่เค็ม แล้วก็เปี๊ยะกุหลาบค่ะ ค่ะ สินค้าราคานะคะ ก็จะมีเปี๊ยะโบราณเนี่ยชิ้นละ 15 ค่ะ ส่วนเปี๊ยะกุหลาบนะคะ กล่องหนึ่ง40 บาทค่ะ มี 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็เปี๊ยะไข่เค็มของเราเนี่ยจะมี 4 ไส้กล่องหนึ่ง50 บาทค่ะ ปีนี้ทำมาเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ จะมีส่งที่ ร้านกาแฟอเมซอนค่ะ จะมีในโซนพัทลุงก็จะมีอยู่ 5 สาขาด้วยกันค่ะ มี แยกเอเชีย แล้วก็ คลองหลวยค่ะ แล้วก็ปตท.พนมวังค่ะ แล้วก็ ในโรงพยาบาล แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นโซนของทะลุค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจขนมเปี๊ยะไหมแพรของเรานะคะ ก็สามารถติดตามในเพจด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ขนมเปี๊ยะไหมแพรของเรานะคะ สดหอมอร่อยทุกวันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแวะมาชิมก่อนได้นะคะ ทุกวันพุธค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0908680331 ค่ะ ฝากขนมเปี๊ยะไหมแพรสินค้าOTOP ของดีศรีนครินทร์ด้วยนะคะ